บทสรุปครับ ห้า วันของการทำคอกวัวครับ Around the House อยู่แถวบ้านวันนี้ครับขอพาคุณผู้ชมมาติดตามภารกิจสร้างโรงวัวของคุณพ่อครับ งานแรกเลยตอนนี้นี่ถุงมือพร้อมแล้วนะครับ ขุดหลุมครับบรรยากาศในการสร้างครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ
บริเวณนี้
อ๋อขุดในนี้
ตัวเชือกตัวนี้เป็นเกณฑ์เดี๋ยวจะถ่าย
อ๋อ
ถ่ายนี่ลงถ่ายนี่ลง
จะ
ถ่ายตามเส้น
ขุดตัวขุดตรงนี้
เออถ่ายเป็นตามเส้นบน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลุมแรกนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาไป ประมาณหนึ่งนี่ฮะตรงนี้ฮะ จะ
มันไม่ดังอยู่ในตัวนี้มันมันได้กลิ่นไหนมันก็ไปที่นี่ ต้มไก่ไข่ทอด
อ่าต้มไก่ไข่ทอด
น้ำพริกแม่ประนอมกับแกงเผ็ด
โอ้โหเป็นไง
แกงเผ็ดทอง
ครบเลยเผ็ดทอง
ครบเลย เสียงเข้าไหมเนี่ย
ข้าวข้าว
อ๋อ น้ำอยู่ข้าง แรงเนี่ยน้ำข้าง
อ่าเทปูนในในหลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดแปดหลุมด้วยกันนะครับก่อนทำดีละอ่าภารกิจในช่วงแรกหลังจากนี้นะครับเราจะไปเตรียมเสา ค่อยๆลง เอาไปลงก่อน กระเบื้องเก่านะครับตั้งทิ้งไว้นานนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือ บรรดาสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษนะครับไม่ว่าจะเป็น แมงป่องตะขาบนะครับตรวจเช็คให้ดีนะครับก่อนที่จะยก ไม่งั้นอาจยกไม่ขึ้นได้นะครับ
ขาดนะเพราะว่าเหนียว
เมนูในวันนี้นะครับนี่โอ้โหเข้ากับเสื้อเลย
เพราะเราเราจะฉันจะใช้ใช้ยางสวม มันจะทนเนี่ยเชือกนี้ยังไม่ขาด
แกงส้ม แบบส้มๆเลยดู มาชิมก่อน และที่สำคัญนะนอกจากแกงส้มปลาทอดน้ำพริกเผา ไส้กรอกทอด ที่สำคัญเลยพระเอกของเราก็คือนี่นี่นี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จากข้าวบ้านเราไปตามกันได้อ่านี่ คุยกระรากมะพร้าว
อยากรากมะพร้าวเลย เมียจ๋า
<laughs>
ผมคุยกันมะพร้าวนะ
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อย ปรับอีกทีนึง ไป ชั่ว เดี๋ยวรอบบ่ายนี้น่าจะทีเดียวเลยนะ เออหกลูกไหม นี่ก็รอรอกับข้าวมาแล้วกับข้าวมาแล้ว วันที่สี่มาดูกันว่า กับข้าวของเราเป็นอะไรเมื่อวานเมื่อวานกินอะไรนะ เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานเป็นอาหารกล่องนะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
เออเมื่อวานเป็นอาหารกล่องผัดกะเพราเมนูวันนี้เป็นอุ้ย มีปลาทอดครับเอาให้ให้ให้ดูนี่ปลาทอดแล้วก็ไก่ฉีก น่าจะเป็น
ไก่ข้าวมันไก่นะ
ข้าวมันไก่อ่า
สูตรภัตตาคารเลยนะ
อ่าภัตตาคารเลย ข้าวมันไก่เมนูวันนี้
โดน โดนตีขา
มาแล้ว
โดนตี
ข้าวข้าวมาแล้วไปฟันดีๆนะ หกนี่จบกันเลยนะ พ่อกลับกลับมาจากตลาดนี่นี่รถมอไซค์นะ โอ้
ข้าวโพดเนี่ย
ข้าวโพดเอาข้าวโพดขึ้นรถมอไซค์มา เอาครับคุณผู้ชมนี่คือภารกิจวันที่สี่นะฮะ สามบ่ายหก รวมวันนี้เก้าลูกครับ นี่ครับเราอยู่กับมันมาทั้งสิ้นห้าวันครับวันนี้ทำดีละภารกิจของเราเสร็จสมบูรณ์ครับในการ ตั้งแต่ตั้ง ขุดหลุมนะครับขุดหลุมวางผังนะครับขึ้นเสาขึ้นโครงหลังคามุงหลังคาหลังจากนั้นก็ปรับพื้นเทพื้นนะครับวันนี้เป็น ผลงานทั้งสิ้นห้าวันครับอัลฮัมดุลิลละครับก็ขอขอบคุณนะครับน้องชายทั้งสองคนนะครับที่ ช่วยเหลือลุยงานกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ช่างใหญ่ด้วยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับที่เตรียมอาหารเมนูหลากหลายนะครับขอบคุณภรรยานะครับที่ดูแลลูกในระหว่างที่ผมลงมาลุยงานที่นี่นะครับ ก็ถือว่าภารกิจตลอดระยะเวลาห้าวันที่ผ่านมาครับเราเหน็ดเหนื่อยแล้วก็คุ้มค่าครับกับสิ่งที่ได้ช่วยเหลืองานที่บ้านนะครับและทั้งหมดนี่คือ Around the House อยู่แถวบ้านพบกันใหม่โอกาสต่อไปขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามเพราะอยู่แถวไหนก็คงสุขใจไม่เท่าอยู่แถวบ้าน Around the House อยู่แถวบ้านวันนี้ ลาไปก่อนครับ